การแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ส่งผลต่อการดำรงชีวิตของประชาชน หน้ากากอนามัยกลายเป็นสินค้าขาดแคลนในสภาวะที่ทุกคนต้องการอุปกรณ์เพื่อป้องกันตนเอง ตามกลไกของตลาดเมื่อ supply ต่ำกว่า demand จึงเกิดปัญหาทั้งการกักตุน ราคาที่เพิ่มสูงขึ้น และปัญหาด้านคุณภาพที่ตามมา ดังนั้นการที่ประชาชนจะหาหน้ากากอนามัยเพื่อใช้ในชีวิตประจำวันจึงเป็นเรื่องยาก บริษัท Eastern Polymer Group จำกัดมหาชน หรือ EPG ตระหนักถึงความเดือดร้อนและความยากลำบากในการจัดหาหน้ากากอนามัยที่มีคุณภาพได้มาตรฐานความปลอดภัย จึงมีแนวคิดที่จะช่วยเหลือสังคมบรรเทาความเดือดร้อนในช่วงนี้
บริษัท Eastern Polymer Group จำกัดมหาชนเนี่ยหรือ EPG เนี่ยเราตั้งมา สี่สิบสอง ปีนะครับ เราเองก็มีปณิธานที่แน่วแน่ข้อหนึ่งก็คือรับจากสังคมคืนสู่สังคม ความคิดในระยะแรกก็คือจะทำอย่างไรในการแก้ไขปัญหาเรื่องของหน้ากากอนามัยที่ขาดแคลนทำอย่างไรในการที่จะหาหน้ากากที่มีคุณภาพ มีคุณสมบัติที่เหมาะสมให้กับคนไทยของเรา เราก็เลยคิดว่าเนื่องจากว่าเรามี production หลาย ๆ อย่าง นะในด้านของการขึ้นรูปพลาสติก โดยใช้พลาสติกขึ้นรูปสองชั้น ซ้อนกันเจาะรูให้เป็นมาตรฐานแล้วก็ใส่ตัวผ้ากรองเข้าไป ก็เลยศึกษาการใช้ใยไผ่ bamboo fiber บวกกับโพลีเอสเตอร์ตัวนี้มีคุณสมบัติที่ดี ใช้กรองได้แล้วสามารถที่จะต้านแบคทีเรียได้ถอดล้างได้ เอาไส้กรองออกมาได้ แล้วล้างนี่เสร็จเราก็สามารถที่จะใส่กลับเข้าไปใหม่ได้ น้ำหนักเบาเรื่องยาง ตัวนี้ก็ผ่านมาตรฐานจากการทดสอบนะครับในห้องแลบเราก็ สามารถที่จะใช้หน้ากากตัวนี้ชุดเดียวที่มีไส้กรองอ่ะนะสี่ชุดอ่ะก็แปดสิบเที่ยวแปดสิบเที่ยวก็คือเกือบสามเดือน เพราะฉะนั้นตัวหนึ่งคุณสามารถใช้ได้ สองสาม เดือนสบายๆ เพราะฉะนั้นก็คือเป็นการแก้ปัญหาเรื่องของหน้ากากอนามัยที่ขาดแคลน หน่วยงานไหนหรือใครที่ยังขาดแคลน เราตั้งใจที่จะแจก ฟรีให้ถึง สองสาม แสนเซตนะครับในระยะแรก และหลังจากนั้นก็อาจจะทำ commercial แต่ขายในราคาที่ถูก เราก็ ตั้งชื่อ อี พี Care อี พี Care ตัวนี้เนี่ยจะเป็นสินค้าเพื่อสุขภาพอนามัยต่างๆของกลุ่มบริษัทต่อไป